เวลาที่เห็นแคนพาก็นึกถึงลูกชายตัวเองทุกครั้ง น้องแคนเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วคะ น่าจะเกิดก่อนน้องแพร
คุณพาเคยมีลูกมาแล้วสองคนเหรอคะ
ค่ะ ลูกสาวคนโต แกเสียไปตอนห้าขวบค่ะ จนมาได้แก้วตาอุ้มบุญให้ เราก็เลยได้ลูกแฝดชายหญิง แต่โชคร้ายค่ะ ลูกชาย เขามาเสียไปตอนระหว่างคลอด
เป็นลูกชายเหรอคะ ถ้าน้องยังอยู่ คงวัยเดียวกันกับแคนนะคะ
พาก็รู้สึกผูกพันกับแคนค่ะ เวลาที่เห็นแคน พาก็นึกถึงลูกชายตัวเองทุกครั้ง น้องแคนเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วคะ น่าจะเกิดก่อนน้องแพร
เออจริงๆแล้ว เพิ่งจำไม่ได้เลยค่ะ แต่พินเคยบอกว่าแคนเกิดวันที่สิบสี่กุมภาปีห้าหกค่ะ
วันเดียวกับน้องแพรเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
ไม่รู้ลูก
พ่อจ๋าแม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก